โยโยโย่บ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ด้วยครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลา 02:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคอันดับ 7 เปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกกลัดบัคเนี่ยมีอยู่ 21 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะบีเลเฟลมา 1-0 นะครับปัญหาของกลัดบัคคืนนี้คือมาคุสตูรามและอิบราฮิมาตราโอเร่ลงไม่ได้นะครับตูรามนี่ติดโทษแบนแล้วก็ตราโอเร่นี่เจ็บนะครับตัวหลักที่เหลือก็มีลาสติลเดอร์ครับแนวรุกแพทริกเฮอร์มันโจนัสฮอปมันนะครับข้างหน้าเป็นริวเอมโบโลฝั่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมี 33 แต้มนะครับเกมล่าสุดถือว่ากลับมาพลิกนรกกลับมาเลยนะครับเปิดบ้านเอาชนะไมล์มา5-2ครับครึ่งแรกนี่โดนก่อน 0-2 ด้วยนะครับตัวหลักคืนนี้คิงซี่โกมันเจ็บลงไม่ได้นะครับที่เหลืออยู่กันครบนะครับโจชัวกิมมิชแนวรุกอย่างโทมัสมุลเลอร์ซาร์กานาบีเลรอยซาเน่นะครับข้างหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็พร้อมลงล่าตาข่ายนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ แน่นอนก่อนเกมบาเยิร์นมิวนิกถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนจริงอยู่บาเยิร์นมักจะมีปัญหานะครับในการบุกมาเยือนกลัดบัคเพียงแต่ว่าผมมองว่าการขาดมาคุสตูรามของกลัดบัคนี่ส่งผลแน่นอนนะครับในขณะที่เสือใต้เกมที่แล้วทำให้เห็นนะครับขนาดตามหลัง2ลูกยังกลับมายิง 5-2 ตามแฮนดิแคปเลยนะครับแถมเลวานดอฟสกี้กำลังฮอตด้วยครับยิงไปแล้ว19ประตูในบุนเดสลีกานะครับดูแล้วไม่ว่าจะมองเหลี่ยมไหนครับบาเยิร์นมิวนิกบุกชนะแน่ครับเพราะอย่าลืมว่าคะแนนมันก็ถือว่ายังนำพวกที่ตามหลังอย่างไลป์ซิกแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นไม่ห่างนะครับดังนั้นเสือใต้น่าจะเดินหน้าครับวัดใจบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูแน่ครับให้เชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย